หมอเอกภพครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพอย่างสูงครับ ผมนายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษผู้แทนราษฎรเชียงรายจากพรรคก้าวไกลครับ จริงๆแล้วเป็นคนเชียงรายครับแต่ว่าไปเรียนจบแพทย์ที่สงขลาก็เลยมีความเชื่อมโยงกับทางใต้แล้วก็เดี๋ยววันนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่ปัจจุบันได้รับผลกระทบหนักนะครับจาก โควิดนะครับและเกรงว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวจะฟุบหนักไปจนที่การรายงานที่เราทำมาในฉบับนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับคนไข้ครับถ้าหัวใจหยุดเต้นไปนานๆปั๊มหัวใจยังไงก็ไม่ฟื้น การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมีรายได้จากสามหลักสามส่วนหลักนะครับ หนึ่งส่วนคือ เป็นนักท่องเที่ยวในประเทศ อีกสองส่วนเป็นนักท่องเที่ยว ต่างประเทศเราจะถมยังไงก็ไม่หมดครับที่จะให้นักท่องเที่ยวในประเทศไปเที่ยวในประเทศเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การรับมือจากโควิดเนี่ยถ้าเรา ย้อนกลับไปดูในช่วงเริ่มต้น การรับมือกับโควิดในช่วงเริ่มต้นของประเทศเป็นอย่างไร ช่วงเดือนมีนา ช่วงเดือนช่วงปลายปีช่วงธันวาคมปีที่แล้ว ที่มีการระบาด ที่จีนช่วงเดือนมีนาที่เริ่มมีการระบาดที่ประเทศไทยเนี่ย ในช่วงต้น เราเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา ทั้งที่หลายประเทศเริ่มมีการปิด ประเทศไทยเริ่มมีการปิดการเดินทางจากต่างประเทศวันที่สามเมษายน วันที่สองเมษายนมีการประกาศเคอร์ฟิว ท่านประธานทราบไหมครับว่าวันที่สามเมษายนนั้นเป็นวันที่กราฟตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นเริ่มคงที่แล้วครับ เริ่มถึงจุดสูงสุดแล้วกำลังจะลดลงแล้ว การปิดประเทศของเราทำได้ช้า การเริ่มต้นรับมือทำได้ช้าและสับสนณตอนนี้ที่หลายๆประเทศเริ่มมีกระบวนการในการ เปิดประเทศเริ่มมีการ หามาตรการในการรับมือรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเราเพิ่งเริ่มอย่างช้าๆปัจจุบันครับมีข้อมูลทางวิชาการเพิ่มขึ้นในการที่เรารับมือกับโควิด เราเข้าใจตัวโรคมากขึ้นเรารักษาได้มากขึ้น ผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตน้อยลง ประเทศไทย กำลังทำอะไรกันอยู่ ผมมีข้อมูลจากการประชุมในกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับมานำเสนอตรงนี้ เรื่องของจำนวนผู้เดินทางเข้าประเทศผ่าน การกักกันตัวนะครับการกักกันตัวในในของประเทศไทยที่เรามีอยู่เนี่ยปัจจุบันมีหลายแบบครับมี State Quarantine Alternative State Quarantine Hospital Quarantine Local Quarantine และล่าสุดมี Organization Quarantine ท่านประธานครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยมีจำนวนผู้ผ่านการกักกันตัวทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดร้อยยี่สิบแปด รายครับ ส่วนใหญ่ผ่านทางโรงแรมครับ หนึ่งแสนสองพัน ราย ทราบไหมครับว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมดที่ตรวจเจอจากแสนกว่ารายเนี่ย เพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ราย หรือคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศ นี่คือข้อมูลที่เรามี นี่คือข้อมูลการรับมือของโควิดกับการท่องเที่ยวที่เราควรจะต้องมีการเริ่มต้นมาคิดใหม่ทำใหม่กันหรือเปล่า กระบวนการที่เราทำในวันนี้ แทบจะไม่ต่างกับสิ่งที่เราทำเมื่อเดือนมีนาคม ทั้งที่ทั่วโลกและผลการข้อมูลผลการวิจัยมีเพิ่มขึ้นมากมาย การรับมือกับโควิดในปัจจุบันนี้ เราต้องทำให้มีการสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ กับเรื่องของสาธารณสุขครับ การปิดบ้านปิดเมืองปิดประเทศ เราทำเพื่อ กดให้จำนวนผู้ติดเชื้อไม่เพิ่มสูงขึ้นจนสาธารณสุขรับมือไม่ได้ แต่ประเทศไทยครับเรามีต้นทุนทางด้านสาธารณสุขที่ดีครับ เรามีระบบควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพสูงครับ เรามีการรักษาที่มีมาตรฐานสูงมีทรัพยากรสาธารณสุขที่เพียงพอ อย่างเช่นที่เชียงรายที่บ้านผมเนี่ยมีเตียงที่สามารถรองรับคนไข้โควิดอย่างเดียวเนี่ยได้ประมาณสี่ร้อยเตียง มีศักยภาพในการตรวจคนไข้และรักษาคนไข้ มีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยเราคาดการณ์กันว่าห้าสิบรายต่อวันเนี่ยรับมือไหวเฉพาะในเชียงราย ตรงนี้ทั่วประเทศเรามีการคำนวณตรงนี้ไว้หรือยังครับ ถ้าจะเปิดประเทศเปิดอันดามันเปิดอ่าวไทย เราคำนวณไว้สิครับเราจะรับผู้ติดเชื้อได้เท่าไหร่ เรายอมให้มีผู้ติดเชื้อได้บ้างให้กลุ่มที่ไม่มีความเสี่ยง เขาได้ออกมาทำมาหากินมีเศรษฐกิจที่ดีมีปากท้องที่ดีได้ ความภูมิใจต่อการรับมือกับโควิดเนี่ย คือการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ทางเศรษฐกิจครับ มากกว่าการยึดติดกับผู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ แต่ กระเป๋าเงิน ของประชาชนก็เป็นศูนย์ด้วย ควรจะถึงเวลาที่มีการคิดใหม่เรื่องโควิดและการจัดการเรื่องโควิด ใหม่เพื่อให้การ ท่องเที่ยวการเดินทางกลับมาแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศกลับมาได้ขอบคุณครับ